สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Blox Fruits กันเองนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแกล้งกากกันเองนะครับ ตามปกคลิปอะไรแกล้งกากนะครับ ผมก็ <laughs> ลืมเอาดาบกาก <laughs> ลืมเอาดาบกาก เหนื่อยใจกับตัวเองเลย จริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเผื่อเขาจะไม่รู้ ละมั้ง โอเค ลองทำตัวเป็นคนกากที่สุดในโลกแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลืมขอลัดก็แล้วกันลัด รำคาญสิรำคาญไหม รำคาญไหม เย้ สวัสดีครับ เฮ้ยข้างหลัง อ่ะ โอ๊ยเอ้ยเอ้ยทำไรอ่ะ กี้ทำไรกี้นี่ทำไร เฮ้ยเชื่ออยากเชื่ออยากเชื่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอะเอาอะเอ้ยเฮ้ยน้องเขาเอาหนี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 ทำมันหนีทำมันหนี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 วิ่ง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  วิ่งหนีวิ่งหนี เขียน no แล้ว no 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 ไม่นะไม่นะไม่นะ ถ้าเอาอีกครั้งหนึ่งจะสู้จริงๆแล้วนะ ถ้าเอาอีกครั้งหนึ่งจะสู้แล้วนะ จะ เอาอีกครั้งหนึ่งจะโจมตีนะ จ้องหน้ากันเหรออะไร ไปละ เฮ้ยเฮ้ยจะเอาอ่ะเฮ้ยจะเอาเหรอ จะเอาเหรอมาดิ ตีเอาไปทีนึงเอ้ย สู้ไหม โอเค จัดไปโอ๊ย <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะ ครั้งเดียว <laughs> ครั้งเดียวเนาะ <laughs> เป็นไงไหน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 ลองไปดูสิ เป็นไง เป็นไง <laughs> เอาจะหนีเหรอ รู้ไหมว่านายรู้ไหมว่านั้นเรือใครอ่ะ <laughs> อะไรเอาขึ้นมา ขึ้นมาเออขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมา จะตายจะ เฮ้ย <laughs> บอกแล้วนี่ว่าอย่าทำเรานะไม่เห็นดาบยังไงนี่ดาบเทพเลยนะ เฮ้ย จะเรียกเรือกลับแล้วนะ เดี๋ยวให้เรือเดี๋ยวให้เรือนะเดี๋ยวให้เรือ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เรือแรงๆก็ได้ เดี๋ยวให้เรือแรงๆนะ เอาเรือแรงๆเอาไป แกล้งคนอื่นต่อ <laughs> เอาจะตายจะตายเอาไป ไหนดูซิแถวนี้มีคนอีกไหม ไปเลย คนดีจริงๆเราเนี่ยอยู่ไหนนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกแมปหนึ่งก็แล้วกัน เนาะ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็เรา ก็มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็พร้อมกันแล้วก็ไปกัน โอเคนะครับตอนนี้คือจะมีคนฟาร์มอยู่ไหมนะ หา ตอนนี้มีคนฟาร์มอยู่ไหมไหนต้องลองหาครับผม หา ไม่มีแฮะ นั่นเดี๋ยวไปหาตามเสียงก่อน ตอนนี้มีเสียงฝั่งไหนเดี๋ยว เสียงมันมาจากฝั่งไหนดีอะ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ไม่ได้ซื้อแล้วใจเย็นจะให้ซื้อกี่รอบ เดี๋ยวไปเกาะทะเลทรายกัน โอ้ เผื่อมีคนอยู่ มีไหม มีไหม ไม่มี อยู่แถวไหนเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงก่อน อยู่แถวไหนอะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวลองตรงไปที่ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเป็นอยู่เห็นไหมเห็นไหมนั่น ตรงเนี้ยชี้แล้ว เดี๋ยวลองตรงไปที่เกาะกลางดูซิ เผื่อมีคนคิดจะแกล้งโอ้ มีเขากำลังสู้กันอยู่พอดีด้วยขอแจมด้วยนะ เฮ้ยทำร้ายไหมอุ้ยมีคนอยากทำร้ายด้วยเอ้ย เอาไหมจะสู้กันไหมโอ้ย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 โลกใหม่ด้วยโอ้ยโลกใหม่เหมือนกันนะเรานะ ไม่ธรรมดาแฮะ ไม่ธรรมดาคนไม่ธรรมดาก็ต้องเจอกับคนไม่ธรรมดา มานี่มามานี่มาหมั่นไส้มา หาที่สังเกตเหมือนกันได้ ไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะโอ้ยเลยจะตายอีกแล้วพี่จะตายอีกแล้วเฮ้ยอย่าตายอย่างนี้ไม่เอาอายเขา ฮัลโหลอย่าทำร้ายพี่เลย เดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน โอเครู้ละเสียงมาจากไหน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เจอละ เจอดิ ซ่าดีนักใช่ไหม มาเดี๋ยวลุยเฮ้ย เอาติด โอเค มานี่มา เดี๋ยวจะปราบให้ทุกคน ที่ถูกเจ้าหนี้ฆ่าไปเดี๋ยวจะปราบให้เลยนะ จะปราบให้ได้ เอาโลกเก่ามาสู้เหมือนกันเลยนะเนี่ย โอ้โหต้องพร้อมแล้วต้องพร้อมให้ดีก่อน ตอนนี้คือต้องจัดการก่อนต้องจัดการให้ได้ก่อน นี่ ไม่ใช่นี่คนนี้ไม่ใช่คนนู้นคนนู้น จะต้องเปิดครับผมเปิด นี่ไงยูทูบเบอร์นี่ไงยูทูบเบอร์คนนี้ นี่เปิดที่สังเกตด้วย โอ้โหอย่างใหญ่ เปิดดิเปิด โอ้ยสู้ไม่ได้ โอ้ยเขาลุมอ่ะเขาลุม โอ้ยเขาลุมอ่ะเขาลุมอ่ะว่าแล้วทำไมเขาสู้ไม่ได้กัน ลุมนี่นา สู้ไม่ได้อ่ะ ทำไงดี เอาหมวกไม่เข้ามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา ตอนนี้แหละเอาจริงละ สู้ไม่ได้เลย สู้คนอื่นเขาไม่ได้เลย โอ้โหมีคน จะหนีแล้วด้วย โอ้โหเดี๋ยวหนีไปเกาะนู่นแล้วเนี่ยอยู่ไหน ล่า ไหนดูซิผลขายยัง ตอนนี้เหลืออีก20 นาทีปะ ก่อนนะ คลิปก็น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ได้มาประมาณ2 คนแต่สู้ไม่ได้อะ อย่างเศร้าเฮ้อ ไม่เป็นไรเนาะ งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมกดทุกปุ่มที่คุณกดได้เว้น dislike นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอจัดการ พวกที่แกงแบงคนอื่นก่อนครับ โอ้โห โถ่เอ้ย มานี่มา แสดงว่าชอบใช่ไหมทำร้ายคนอื่นเนี่ย มาสิลงมาในนี้มา ถ้าชอบนักก็ลงมาดิ ลงมาเลยใช่ลงแบบนั้นแหละลงมาแบบนั้นแหละต้องฆ่าให้ได้จัดการที่พวกแสบตัวนี้ให้ได้แสบดีนัก แสบดีนักแสบดีนักผลมังกร อย่าให้แปลงร่างปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเฮ้ยตอนนี้แหละ ตีกลับไปจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเฮ้ยเอาหนีเอาหนีเอาหนี เอาหนีเอา โอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่ขนามือฉันหรอก ทำร้ายคนอื่นเหรอ ซ่าจริงๆนะเราเนี่ย ซ่านะซ่านะถือว่าซ่าเหมือนกันนะเนี่ย ขอละกันนะ มันถึงเวลาแล้วแหละพลังคลื่นเตา ปึ้ม <laughs> มันถึงเวลาเอ้าจมน้ำตาย <laughs> วู้ฮู้ภารกิจก็สำเร็จลุล่วง วู้ จมน้ำตาย <laughs> วู้ฮู้ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ๊ยยังไม่ใจอ่ะเนี่ย โอ้โหโอ้โหลืมดูเมื่อกี้นี่ขอโทษด้วยนะที่ลืมดู แสดงว่าตายแล้วจริงๆด้วยเมื่อกี้นี้ ใครแข็งแกร่งกว่าก็นั่นนะสิทำร้ายคนอื่นได้ไม่ดีนะเรานะทำร้ายคนอื่นอ่ะไม่ดีนะ เฮ้ยสู้อย่างนี้เหรอคิดจะสู้เหรอ เอานี้เอานี้เอาทีนี้เอานี้ เอานี้เฮ้ย โถยสู้ไม่ได้ ต้องทำไม่ได้ มันทำไม่ได้จะปล่อยไปไม่ได้ ตอนนี้ก็ ต้อง ถูกจัดการ ต้องถูกจัดการ จัดการอยู่นี่ อยู่ไหนมาแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นเลย บินอยู่บินอยู่ โถ่เอ้ยไม่มีผลบินสู้ยากจัง ถ้ามีผลมังกรก็คงจะดีเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ไหน ตามล่า จะเอาค่าหัวไม่ ของผมไปง่ายๆไม่ได้หรอก ผมนะคือราชาโจรสลัดตัวแท้ อยู่ไหนอยู่นั่นไง ตามล้างแค้นเรื่อยๆครับผม อยู่ไหน ยังไม่เลิก ยังจะไม่เลิกอีกเนาะเขาน่ะ โอ้โหคิดจะเป่าใครฮะนาย คิดผิดแล้วแหละ <laughs> เกนะคิดผิดแล้วพวกนายอ่ะ มันพวกจืม มาดิมาดิโอ้โห สวนกลับสวนกลับมั่งดิ <laughs> สวนกลับเป็นยังไงเจ็บเหรอโอ้ไม่พนามือหรอก มาดิ เฮ้ยมาแล้วหลบแป๊บอุ้ยหลบไม่ทันด้วยมาดิมาดินี่ โอ้ยโดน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 เฮ้ยโดนโดนโดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย หนัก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 พอตัวอยู่ แต่ต้องจัดการพวกที่มันทำร้ายคนอื่น ตกดิตกน้ำตายดิเอาหนีเอาพยายามหนีเอาพยายามหนีตามล่าครับผมตามล่า ไม่ให้หรอก ปุ้ม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หนีสวนกลับมา แล้วเดี๋ยวคนอื่นมายุ่งด้วยอ่ะเนี่ย โอ้ยหลบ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 พยายามหลบไม่ให้มากที่สุด ปึ้มโอ้ยมีคนอื่นช่วยนี่นะ ขี้โกงโอ้ยหนีละ เอ๊ะ ที่สุดท้ายก็สู้เขาไม่ได้นะเราเนี่ย เฮ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็ผมก็สู้ไม่ได้ นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย